สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะ แล้ววันนี้ครับ พี่ตีจัดมาให้อีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า Triumph Street Twin นะฮะ รถคันนี้มาในปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ครับมาพร้อมกับของแต่งพอสมควรนะฮะ สภาพต้องบอกว่าป้ายแดงจริงๆ เพราะคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง เจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถใช้มือเดียวด้วย เพื่อนๆอยากทราบว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนแล้วแต่งอะไรบ้างนะครับ ต้องรีบมาชม รุ่นนี้มาไม่นานไปนะครับ ต้องบอกไปไวมากใครหาอยู่รีบมาเลยคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง เจ็ดพันสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ตัวฟิล์มด้านด้านบนนะครับที่ติดกันรอยเนี่ยยังไม่ถูกลอกออกเลย กุญแจก็ให้มาครบนะครับสองดอกนี่เห็นไหมฮะสองดอกครบเลยแฮนด์เดิมตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับพร้อมกับโลโก้ Triumph นะครับคันนี้มีสวิตช์เปิดปิดไฟสปอตไลท์คู่หน้าด้วย ประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไฟแฮนด์แต่งนะครับจาก Rizoma นะอันนี้มือคลัตช์เดิมเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้รวมถึงมือเบรกเช่นเดียวกันก็เป็นก้านเหรียญปรับระดับได้ไม่คดไม่งอนะประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะฮะแล้วก็นี่ครับถังเดิมนะครับสีเดิมสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะฮะให้ดูกันได้เลยเบาะนั่งเดิม stitching เดิมนะครับไม่มีขาบไม่มีรูมาพร้อมกับโลโก้ Triumph เพราะนี่คือเบาะเดิมติดรถจากศูนย์เลย ด้านหน้าครับโดดเด่นที่ชิวหน้าแต่งนะครับนี่เบิกใหม่จากศูนย์นะฮะแล้วก็โคมไฟหน้าไม่มีรอยไม่มีแตกร้าวนะฮะคันนี้มาพร้อมกับยางกันฝุ่นนะครับที่แกนโช้คด้านล่างด้วยนะครับบังโคลนหน้าเดิมนะฮะยางหน้าหลังเดิมติดรถครับเป็นยาง Pirelli Phantom นะครับติดรถมาเลยแล้วก็ขอบล้อหน้าหลังสีเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมครบไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยคันนี้ได้กันล้มล้อหน้านะครับแต่งนะจาก อาร์ แอนด์ จี กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินนะครับเห็นไหมฮะคันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับโอ้โหดูดิของแต่งจัดเต็มนะฮะมีสกิดเพจด้านล่างนะครับจาก Triumph เบิกศูนย์มาเลยนะฮะคันนี้ครับไม่พอมีไฟสปอตไลท์คู่หน้ามาให้ด้วยนะครับออปชั่นเต็มนะครับแล้วก็ crash bar ด้านข้างนะครับไปที่ฝาวาล์วหน่อย ฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะครับครีบเครื่องเต็มไม่มีแตกหักสีไม่มีลอกล่อนนะฮะแล้วก็ดูแข้งเครื่องฝั่งขวานะฮะ นี่ นะครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับสติกเกอร์เดิมเต็มน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว ยางพักเท้าเดิมครับไม่มีสึกนะฮะขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอคันนี้มาเพราะว่าท่อแต่งนะครับ Made in Thailand นะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกัน โอ้เสียงท่อใช้ได้นะครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะตาเร่งเป็นไงโอ้โหขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดเลย โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆโอ้ สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะครับคันนี้ยังคงเป็นโช้คหลังเดิม นะฮะนี่ มีตัวนี้ด้วยของแต่งนะครับ จากอะไรเนี่ยยี่ห้ออะไร อ่า Business Custom นะครับสามารถที่จะเกี่ยวสัมภาระได้นะครับจะบอกงี้เลยโซ่สเตอร์เดิมนะครับ ขาวเดิมสวยเลยนะฮะแล้วก็ขอบล้อด้านหลังนะครับสติ๊กเกอร์ครบไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันยางหลังนะครับยางหลังเต็มเพราะนี่คือ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้นะฮะคันนี้ยังคงเป็นบังโคลนหลังเดิมท้ายเดิมอยู่นะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยฮะมา ในส่วนของฝั่งซ้ายครับเริ่มต้นที่จานเบรกด้านหลังนะครับก็เป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับในส่วนของตัวท่อฝั่งซ้ายไม่มีรอยนะฮะสวิงอาร์มครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างแน่นอนนะฮะสวยใสจริงๆพักเท้าฝั่งขวาเอาไปครับพักเท้าฝั่งซ้ายนะครับยางเต็มนะครับรวมถึงคันเกียร์นะครับไม่มีคดไม่มีงอแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่มีฝาปิดลายธงชาติอังกฤษนะนี่ของแต่ง นะครับแล้วก็ฝาวาล์วครับ ไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวไม่เคยเปิดครีบเครื่องเต็มไม่มีแตกร้าวแน่นอน คอท่อเดิมสวยครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้าย อ่าแห้งๆใสๆเนียบๆตามสไตล์ Thundersuperbike พระรามห้านะฮะต้องบอกอย่างนี้เลยเราคัดรถทุกคันแน่นอนกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินนะครับมาพร้อมกับการล้มล้อหน้าจาก อาร์ แอนด์ จี เช่นเดียวกันนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะฮะเพราะนี่คือ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้และมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับมา เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Triumph Street Twin คันนี้ต้องบอกเลยว่าเราคัดสภาพทุกคันแน่นอนรถทุกคันต้องเนี้ยบต้องไม่มีอุบัติเหตุหนักเต็มที่ของเราคือล้มแปะนะฮะเราที่สำคัญครับเรามี warranty หลังการขายหนึ่งเดือนเต็มนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณซื้อรถร้านเราคุณไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะแค่เอาเงินและเอาใจมานั้นนะครับแล้วเจอกันที่ร้าน Thundersuperbike พระรามห้าขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ